มหาเสน่ห์จีบหญิงดีนักแล ภาวนาก่อนออกจากบ้าน หรือภาวนาก่อนนอน เสกสามทีเจ็ดทีดีนักแล ภาวนาเสกขี้ผึ้งสีปาก ลิปสติกทาปาก เครื่องหอมต่างๆก็ได้ ก่อนใช้พระคาถา ต้องมีดอกไม้พวงมาลัยหนึ่งพวงหรือหนึ่งชุด ดอกไม้ธูปเทียน ห่อในใบกล้วยไม่ต้องใช้ไม้กราดลัดนะครับ วางบนพานก็คือการทำขันห้านั่นแหละครับ วางบนที่นอนหรือหัวเตียง นึกถึงครูบาอาจารย์ ตั้งจิตตั้งใจให้มีสมาธิ อย่าลบหลู่พระคาถา อย่าดูแคลนพระคาถา เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของอักขระคาถาที่เราใช้ แม้เพียงตัวเดียว คนโบราณเขาถือเช่นนั้นนะครับ นะตัวเดียวโมตัวเดียวก็มีค่า เป็นพระคาถาที่สามารถทำให้เราอยู่รอดได้ เมื่อตั้งจิตตั้งใจมีสมาธิแล้ว มาว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ราชานัง ปิยังมะมะ ปันทิตานัง ปิยังมะมะ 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 ราชานัง ปิยังมะมะ ปันทิตานัง ปิยังมะมะ